S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Stock Gallery มีหุ้นในกลุ่มประกันมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ ชื่อกิติมาสัตยพันธ์นะคะ เป็นนักวิเคราะห์ที่ดูแลหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สำหรับหุ้นในกลุ่มประกันนะคะ ประเด็นสำคัญที่เราจะมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของผลกระทบจากการที่ Bond yield ปรับตัวขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มประกันเนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด กลุ่มหนึ่งนะคะ จากการที่ Bond yield เนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วก็การที่ Bond yield ปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะคะ ที่สนับสนุนทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มประกันโดยเฉพาะประกันชีวิตเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นมาในช่วงเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ คราวนี้ก็จะมาดูว่าราคาหุ้นในกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยยังจะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องอีกหรือเปล่านะคะ เราทางเรามองว่าราคาหุ้นในกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยยังจะคงปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่าเรามองว่า Bond yield เนี่ยในอนาคตก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะจะเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะคะ ทาง สหรัฐอเมริกานะคะ ทางเฟดฟันเนี่ยก็ได้มีท่าทีที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเร็วและก็แรงกว่าที่คาดนะคะ เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อที่สูงกว่าที่คาดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัว Bond yield เนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะคะ ซึ่งเรามองว่าประเทศไทยเนี่ยก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปในทิศทางเดียวกันกับในของต่างประเทศเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันนะคะในไทยก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้นะคะ ทั้งในแง่ของบริษัทประกันชีวิตเองแล้วก็บริษัทประกันภัยนะคะ แต่บริษัทประกันชีวิตเนี่ยจะได้รับประโยชน์มากกว่านะคะ โดยบริษัทที่เรามองว่าได้รับประโยชน์มากสูงที่สุดนะคะ จากในเรื่องของ Bond yield ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็คือบริษัท บี แอล เอ นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตบริษัทเดียวที่ list อยู่ในตลาดนะคะ จริงๆแล้วมีบริษัทไทยดีไลฟ์อีกบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตต่อนะคะ แต่ว่าไทยดีไลฟ์เนี่ยจะได้รับประโยชน์น้อยกว่า เนื่องจากว่าไทยดีไลฟ์เนี่ยมีสัดส่วนของรายได้จากเงินลงทุนเนี่ยน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเบี้ยประกันที่มาจากสินค้าประเภทประกันสะสมทรัพย์นะคะ คราวนี้เรามาดูว่า บี แอล เอ เนี่ยที่บอกว่าได้รับประโยชน์จาก Bond yield ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก็ขอสรุปเป็น สาม ประเด็นละกันนะคะ ประโยชน์อันแรกเลยที่ได้รับก็คือในเรื่องของ อาร์ โอ ไอ นะคะ ก็คือผลตอบแทนต่อการลงทุนนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทประกันชีวิตนะคะ อย่าง บี แอล เอ เนี่ยมีการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเงินลงทุนนะคะว่าส่วนใหญ่จะจะไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทประกันชีวิตเวลาลงทุนก็ต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่มีระยะยาวนะคะ เพื่อที่จะให้แมทช์กับตัวภาระหนี้สินหรือ liability ซึ่งปกติก็คุ้มครองค่อนข้างยาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยได้รับประโยชน์เต็มๆนะคะในเรื่องของตัวจากการที่บอนอัตราพันธบัตรรัฐบาลไม่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ซึ่งเราน่าจะเห็นประโยชน์ตรงนี้ค่อยๆเข้ามาและจะทำให้ อาร์ โอ ไอ ค่อยๆดีขึ้นนะคะในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะคะ และสำหรับประโยชน์อันที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ประเภทสะสมทรัพย์นะคะ ซึ่งเราคิดว่าการที่ Bond yield ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เอื้อประโยชน์ทำให้การขายผลิตภัณฑ์สะสมทรัพย์เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทก็จะสามารถออกแบบ Product นะคะที่ให้ผลตอบแทนที่มีแรงจูงใจมากขึ้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ เบี้ยประกันรับปีแรกของประกันประเภทสะสมทรัพย์เนี่ยฟื้นตัวขึ้นได้นะคะประโยชน์อันที่สามก็คือในเรื่องของตัวแรงกดดันในเรื่องของการตั้งสำรองเนี่ยก็จะเรียกว่าหมดไปนะคะ เนื่องจากว่า พออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นประโยชน์กับบริษัทในแง่ที่ว่าการตั้งสำรองเนี่ยภาระมันจะหมดเรียกว่าหมดไปนะคะ เพราะว่า duration ของ liability เนี่ยจะของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยจะยาวกว่า duration ของ asset พอ bond yield ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มูลค่าของ liability เนี่ยลดลงมากกว่ามูลค่าของ asset นะคะในทางกลับกันถ้าอาจจะยังจำกันได้ว่าในช่วง สี่ ห้า หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอน bond yield ปรับตัวลงเนี่ยบริษัทประกันต้องมีการตั้งสำรองพิเศษที่เรียกว่า liability adequacy test เนี่ย แลก reserve เนี่ยเข้ามานะคะแต่ตอนนี้เนี่ยพอพอปรับตัวขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ต้องมีภาระในการตั้งสำรองอันนี้แล้วสำหรับ บี แอล เอ นะคะที่เรานำเสนอนะคะก็เราให้ target price ไว้ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้รู้จักกับหุ้นในกลุ่มประกันไปแล้วนะคะครั้งต่อไปเนี่ย Stock Gallery ก็จะมีหุ้นตัวไหนมานำเสนอบ้างนะคะแล้วก็จะมีนักวิเคราะห์ท่านใดมานำเสนอหุ้นที่มีคุณภาพนะคะก็อยากจะให้ ติดตามในครั้งถัดไปนะคะกับ Stock Gallery by SCBS Research สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ